คนวันอังคารมาดูกันว่าคุณคนโสด 5 ใบนะคะ Queen of Swords Judgment นะ Queen of Swords Judgment ยังไง คุณเป็นคนที่เด็ดขาด พูดคำไหนคำนั้น ทำจริง พูดจริง ทำจริง ข้างนอกอาจจะดูเฉยๆ ดูแบบไม่อะไร ดูอะไรก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วร้ายลึกนะ คนวันอังคาร ร้ายในการตัดสินใจนะ ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนร้ายนะ ร้ายในการตัดสินใจหมายถึงว่าเวลาตัดสินใจปุ๊บ ไม่ว่าจะทำงานหรืออะไร หรือว่าให้คุณตัดสินใจนี่คุณตัดได้โชะเลยนะ หมายว่าถ้าแบบมีแผน A แผน B แล้วให้เลือกอะไร คุณก็จะเลือกให้ คุณก็จะตัดสินใจให้ได้อย่างเด็ดขาด ทั้งตัดสินใจให้ตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจให้หน่วยงาน หรือว่าแฟนของคุณ หรืออะไรประมาณนี้ หรือคนที่มาขอคำปรึกษานะ ให้เลือกได้เลย มันอยู่ที่คุณอะ เป็นคนฉลาดนะคะ คนวันอังคาร Judgment อาจจะเกิดมาพร้อมกับโชคชะตาอะไรบางอย่าง Judgment เป็นไพ่ของโชคชะตา แต่ตอนนี้รู้สึกจะมีปัญหาด้านการเงินหรือเปล่าคนวันอังคาร Five of Pentacles ขึ้นมาเลยทีเดียว Ten of Wands ทำงานหนัก มีภาระหนักนะคะ แต่รู้สึกว่าเงินจะไม่ค่อยเหลือนะ รายจ่ายคุณอาจจะหนักพอๆกับงานหรือเปล่าอ่ะ Seven of Pentacles เห็นไหม คุณเอาเงินไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็รอไง รอผลของการเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นพอผลมันยังไม่ออกเนี่ย คุณก็เหมือนกับว่าเงินตรงนั้นมันยังแตะไม่ได้เนาะ เพราะมันเอาไปลงทุนหมด เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ของคนทำธุรกิจหรือทำงานที่เป็นเจ้านายตัวเองหรือค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะ ตรงนี้ถ้ามองในเรื่องความรักเนี่ย คนโสดวันอังคาร คุณมีความคิดถึงโหยหาใครบางคนอยู่นะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ที่คุณรักเขานะ อาจจะแอบชอบหรือว่าไม่รู้ล่ะ เป็นคนโสดนะ อาจจะไปปลื้มเขาไปชอบเขาด้วยความสง่างามของผู้หญิงคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ดูเด็ดขาด ดูมั่นคงในตัวเอง ดูรักตัวเอง ดูแบบลุคเขาดูดีอะนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันมีไพ่ใบเดียวเนี่ย มันก็อ่านได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าเราจะเปิดแค่ 5ใบนะต่อ1สถานะเท่านั้น คนคนนี้คุณอาจจะคิดว่าเขาคือโชคชะตาพรหมลิขิตที่นำมาไม่เจอกับคุณนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายสลับกัน ถ้าคุณมาดูเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่บ้างานเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่อาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้ชอบลงทุนนะมันมี7เหรียญอยู่ตรงนี้ Seven of Pentacles คุณรู้สึกคิดถึงคนคนนี้นะ อ้าวแล้วใต้สำรับใต้สำรับ <laughs> โทษทีค่ะใต้สำรับเนี่ยเป็นการบล็อกใจกันคนคนนั้นเขาอาจจะไม่ชอบคุณนะ หรือเปล่าคุณมีปัญหาอะไรกันคนโสดนะคะอาจจะถูกบล็อกถูกปิดกั้นปิดใจถูกปฏิเสธความรักไป ก็เป็นไปได้นะคนวันอังคาร คุณไปชอบใครเนี่ย คนโสดอะ แต่จริงๆแล้วคุณโฟกัสที่การลงทุนการเงินแล้วก็การทำงานนะ ก็โสดไปก่อนนะคะความรักมันยังไม่เด่นนะคะไพ่คนโสด คนโสดวันอังคารความรักคุณไม่เด่นเลยนะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ มันยังไม่ใช่เวลาของเรา not the right time มาดูคำแนะนำนะคะยังไม่มีใครเข้ามานะคะแต่ถ้าจะเข้ามาก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผ่านการทำงานผ่านการลงทุนอาจจะมีคนมาชักชวนคุณลงทุนอาจจะผ่านสายงานนะคะ แต่เป็นคู่บุญคู่กรรมไม่รู้แต่คนคนนี้อาจจะมาพึ่งหรือมาปรึกษาคุณเรื่องการเงิน